Snow Music Studio.
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปณพงศ์วงศ์นาศรีนะครับ ประธานหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช ศูนย์การศึกษาสุราษฎร์ธานี ในนามของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับในนามของท่านอธิการบดี ในนามของรองอธิการบดีวิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช และในนามของหัวหน้าศูนย์การศึกษาสุราษฎร์ธานีพระครูธีรธรรมานุยุต สำหรับโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย ที่มหาวิทยาลัยจะต้องบริการสังคม มหาวิทยาลัยเนี่ยจะรับใช้สังคมยังไงนั้นในนามของหลักสูตรในนามของรัฐศาสตร์นะครับในสาขาการปกครองเนี่ย โดยนักศึกษาโดยคณะกรรมการนักศึกษาจึงคิดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ เพื่อไปแจกนะครับสิ่งของเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประสบภัยที่ติดเชื้อโควิดนะครับในขณะนี้เนี่ย ซึ่งในทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ ปรารภในส่วนของงานบริการสังคมและก็ เพื่อให้คนในสังคมได้รับทราบนะครับแล้วขณะเดียวกันเนี่ยหนึ่งอีกอย่างก็คือเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับมหาวิทยาลัย ในการที่มหาวิทยาลัยเหล่านี้นะครับเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เป็นมหาวิทยาลัยที่ เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและก็การบริการทางสังคม ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในนามของมหาวิทยาลัยเนี่ย สิ่งที่นอกเหนือจากการสอนในทางวิชาการแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญนะครับของนักรัฐศาสตร์นะครับในหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตและก็หลักสูตรที่เปิดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยมหามกุฏเนี่ย เราเน้นเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมและก็เน้นในส่วนของการบริการสังคม เอ่อเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ซึ่งมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ย จะได้รับใช้บริการทางสังคมจึงเกิดโครงการนะครับในการไปแจกของนะครับแล้วก็ ร่วมนะครับดังนั้น มหาวิทยาลัยเนี่ยได้ร่วมกับคณะสงฆ์นะครับของ ฝั่งธรรมยุตนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยท่านเจ้าคุณนะครับท่านเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยท่านก็ปรารภ ว่าเราจะช่วยบริการยังไงแก่สังคมจึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมา
ควาย คณะสงฆ์ และควายบ้านเมือง ฉะนั้นวันนี้ทางคณะสงฆ์ มองเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนก็ได้รวบรวมสิ่งของก็เพื่อแจกจ่ายบรรเทาทุกข์
สิ่งสำคัญนะครับก็คืออย่างที่เราบอกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดนะครับในขณะนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเราจะทำยังไงในฐานะที่เป็นบุคลากรในฐานะที่เป็นหน่วยงานการศึกษา และเป็นที่ให้สังคมได้รับทราบนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญ สำหรับโครงการนี้เนี่ยนะครับเราไป ทั้งหมดในวันนี้นะครับสามจุดนะครับซึ่งมี โรงพยาบาลสนามนะครับในราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็โรงพยาบาลสนามท่าโรงช้างและก็โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี สำหรับ กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเราขอขอบพระคุณนะครับทางคณะสงฆ์ฝั่งธรรมยุตนะครับที่ อนุเคราะห์นะครับ ทั้ง เงินนะครับทั้งในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งโครงการนะครับแล้วก็คณะนักกรรมการนักศึกษาทั้งระดับปริญญาโทนะครับระดับปริญญาตรีนะครับที่ให้ความช่วยเหลือนะครับ ในส่วนของการสนับสนุนงบประมาณนะครับเพื่อเป็นกุศลศรัทธาให้กับ มหาวิทยาลัย ซึ่งโครงการเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับทาง ผู้ร่วมงานทั้งหมดว่าเราทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้การบริการสังคมของเราเนี่ย ให้เกิดประโยชน์นะครับกับสังคมซึ่งทางผู้บริหารทางคณะครูอาจารย์นะครับก็เลยเล็งเห็นว่าโครงการนี้มันน่าจะเกิดผลในทางรูปธรรม อย่างน้อยบุญกุศลในการทำในครั้งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปถึง ผู้ประสบภัยจากโควิดจริงๆนะครับซึ่งเราจะไปแจกทั้งหมดสามครั้งนะครับสามที่ในวันนี้นะครับแต่ว่ามีโครงการต่ออีกนะครับที่โรงพยาบาลสนามที่อำเภอเวียงสะนะครับตรงนั้นเป็นเป็นเป็นครั้งต่อไปนะครับอันในนามของมหาวิทยาลัยมหามกุฏนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ คณะผู้ร่วมมีจิตศรัทธาทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าคณะสงฆ์ธรรมยุตจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในนามของนักศึกษาปริญญาโทในนามนักศึกษาปริญญาตรีทุกชั้นทุกรูปคนคณะครูอาจารย์นะครับคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนงบประมาณนะครับสนับสนุนของสินค้าต่างๆมาเพื่อ ใช้จ่ายในการแจกนะครับในในโครงการครั้งนี้อันในนามมหาลัยผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปัณพงศ์ วงศ์นาศรีนะครับประธานหลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิต ก็ขอขอบพระคุณนะครับทางผู้ที่มีจิตศรัทธาไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอ อวยพรและขอให้สิ่งของเหล่านี้ที่ไปสู่ ประชาชนนั้นๆ ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคปราศจากภัย สิ่งที่เป็นเสนียดจังไร โดยเฉพาะ โรคระบาด ที่เกิดอยู่ในขณะนี้นั้น จงมาลายหายสูญ แล้วก็ขอให้ ได้รับความสุขความเจริญทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชไพศาลมุนี ในฐานะเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีธรรมยุต และเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดธรรมบูชา ที่ได้เมตตามา ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว และได้มอบจตุปัจจัยจำนวน ห้าพัน บาท และเครื่องใช้ก็คือพัดลมจำนวน ห้า ตัวและของใช้ต่างๆที่จะไป ช่วยโรคภัยโควิดทั้งที่ โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏและโรงพยาบาลท่าโรงช้างและโรงและโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ซึ่งทางคณะสงฆ์ตลอดถึงมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยก็ต้องขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งที่เมตตาหมายความว่าจัดโครงการนี้ขึ้นร่วมกับมหาวิทยาลัยก็ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ แมคโครสุราษฎร์ธานี แมคโครคู่คิดธุรกิจคุณ